สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะมาเพิ่มหัวใจนะคะใน Twitter จะทำยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะให้เพื่อนๆนะคะเปิดแท็บใหม่ค่ะ และพิมพ์คำว่า KM-Social นะคะ พิมพ์ได้ตามนี้ได้เลยค่ะ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ ให้ Enter ค้นหาค่ะ แล้วก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ ให้เลือกลิงก์ที่สองค่ะ อ่ะสำหรับท่านใดนะคะที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ สามารถลงชื่อเข้าใช้งานได้เลย แต่ถ้าใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะคะ สามารถสมัครสมาชิกตามขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ ไปที่สมัครใช้งานค่ะ อ่ะ นี่คือขั้นตอนการสมัครสมาชิกนะคะ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรค่ะ ง่ายๆ นิดเดียวเอง อ่ะ ให้ทุกคนนะคะ ตั้งชื่อผู้ใช้ค่ะ อีเมลนะคะ สามารถเป็นอีเมลที่เมคขึ้นมาเองได้ค่ะ ไม่ว่าขอแค่มีที่อยู่อีเมลก็พอค่ะ ไม่ว่าจะเป็น at hotmail at gmail นะอย่างแบบนี้นะคะ ใช้ได้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ สร้างรหัสผ่านค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ติ๊กช่องนี้ด้วยค่ะ อ่ะ เมื่อทุกอย่างกรอกเสร็จหมดแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ สมัครใช้งานได้เลยค่ะ เนื่องจากเรานะคะมีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่ระบบเลยละกันค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลา อ่ะ เมื่อเข้ามาถึงหน้านี้ค่ะ ก็จะเป็นคำสั่งซื้อใหม่นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ไปเลือกที่หมวดหมู่ค่ะ ค้นหา Twitter ค่ะ อ่ะ อันนี้ TikTok อ่ะ นี่นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เลือกคำว่าถูกใจค่ะ อืม จากนั้นให้มาเลือกไปที่บริการนะคะ อ่า เมื่อทุกอย่างเลือกเสร็จหมดแล้วนะคะ ให้ทุกคนนะคะ กลับไป copy link นะคะ หน้าโพสต์ของเรานะคะ แบบนี้ ต้องเป็นโพสต์แบบนี้เท่านั้นนะคะ แล้วก็ copy เลย นำลิงก์มาวางค่ะ จากนั้นเลือกต้องการที่เลือกจำนวนที่เราต้องการเลยค่ะ ว่าเราต้องการยอดไลค์เท่าไหร่ เอาสักสองร้อย อืม นี่นะคะคือค่าใช้จ่ายของเรานะคะ ก็อยู่จะอยู่ที่ แปด บาทกว่าๆนะคะ จากนั้นนะคะให้ทุกคนนะคะกดที่คำว่าส่งได้เลยค่ะ ขออภัยในความเน็ตช้านะคะ อ่ะ เมื่อสั่งซื้อสำเร็จแล้วนะคะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อของเราแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวๆแบบนี้เลย สำหรับท่านใดนะคะ ที่เงินใกล้หมดแล้ว เหลือแค่บาทกว่าๆ ไม่รู้ว่าจะอุ๊ยจะทำยังไงดี เติมเงินไม่ได้ เติมเงินตามขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ มาที่เติมเงินค่ะ อ่ะ ช่องทางการเติมเงินของเรานะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม ช่องทางค่ะ ก็จะมีทั้งสแกน คิว อาร์ Code ค่ะ True Money Wallet แล้วก็ Crypto นะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกช่องทางได้เลย เพราะแต่ละช่องทางก็จะมีคำแนะนำให้อยู่แล้วนะคะ ต่อไปประวัติการสั่งซื้อนะคะ ที่เราสั่งซื้อไปเมื่อกี้นะคะ ก็จะมีทั้งรหัสวันที่ลิงก์นะคะ ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณบริการนะคะ แล้วก็สถานะนะคะ ตอนนี้อยู่ที่รอดำเนินการอยู่นะคะ อ่ะสำหรับใครนะคะที่ไปหน้าคำสั่งซื้อใหม่แล้วหาบริการของเราไม่เจอนะคะ สามารถมาที่บริการทั้งหมดได้เลยค่ะ ก็จะมีทั้ง Facebook นะคะ YouTube Instagram TikTok นะคะ มีแอปหลักๆให้เลยนะคะ Twitter ก็มีนะคะ ถ้าเพื่อนๆเลือกได้แล้วนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ไปคลิกคำว่าดูค่ะ และทุกคนนะคะสามารถสร้างคำสั่งซื้อตรงนี้ได้เลยเหมือนกันนะคะ อ่ะในกรณีนะคะที่เพื่อนๆนะคะ ทุกคนที่เติมเงินไปแล้วเงินไม่เข้าหรือต้องการที่จะยกเลิกยกเลิกสินค้านะคะ ก็สามารถมาติดต่อที่แอดมินได้เลยนะคะ เพียงแค่สร้างหัวข้อนะคะ แล้วก็ข้อความนะคะ จากนั้นแนบไฟล์สลิปหรือว่าไฟล์รูปภาพนะคะ ที่เราต้องการยกเลิกนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนนะคะกดส่งตัวได้เลยค่ะ และแอดมินก็จะรีบแก้ไขให้ทันทีเลยค่ะ อ่าต่อไปการแนะนำเพื่อนคืออะไรนะคะ การแนะนำเพื่อนนะคะ คือช่องทางการสร้างรายได้ง่ายๆค่ะ เพียงแค่แชร์เว็บไซต์นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ขั้นตอนง่ายนิดเดียวเองนะคะ เพียงแค่เพื่อนๆนะคะ Copy ลิงก์ของตัวเองเลย แล้วส่งให้เพื่อนๆของเรานะคะ อัตราค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จ่ายขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ บาทต่อคนค่ะ อืม ก็ประมาณนี้เลยค่ะ ก็จะได้ก็ต่อเมื่อมีการลงทะเบียนนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย เอาละค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาก เราไปดูกันดีกว่าค่ะ ที่เราปั๊มยอดถูกใจไปเมื่อกี้ สองร้อย หัวใจนะคะ ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เข้ามาที่หน้าต่างนี้เลย อ่ะ ตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตรีแป๊บหนึ่ง อ่ะ เมื่อรีแล้วนะคะ ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ แล้วก็หัวใจเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สองร้อยเก้า ดวงนะคะ ถือว่าคำสั่งซื้อของเรานั้นสำเร็จลุล่วงไปแล้วนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่สนใจเราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปเลยนะคะ สามารถเข้าไปใช้ เข้าไปใช้บริการกันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดก็ขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ